สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระราม8วาไรตี้นะครับวันนี้ผมยินดีนำเสนอมากเลยผมมีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเป็นผู้ที่โด่งดังเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงมากคาสิโนวาตัวพ่อเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนท่านที่2นี่ จะเป็นท่านคนหนึ่งครับที่เขากลับมาจากฮอลลีวูดนะฮะคนนี้ทำสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะฮะผมขอเชิญแขกรับเชิญท่านแรกครับคุณบีนะฮะผม
ครับ
สวัสดีครับผมคุณบีครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระราม8วาไรตี้ด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
ครับผมเริ่มต้นเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน
ครับผม
นะครับคุณบีครับผมได้ข่าวว่าวันนี้ผมขอสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวนิดนึง
ครับ ครับผม
วันนั้นที่มีผู้สื่อข่าวครับผู้สื่อข่าวนะฮะ
ครับผม
เห็นคุณไปดูหนังกับอ้ำพัชราภา
โอ้ มันครับ
มันเพื่อนกันหรือเปล่าหรือว่า
ตอนนี้พี่น้องครับกำลัง
เป็นพี่น้องกัน
ครับผมพี่น้องครับครับผม
พี่น้องกัน
พี่น้องกันครับผม
แล้วเรื่องคุณขวัญอุสาวณีครับที่ไปช่วยบริจาคน้ำท่วมด้วยกัน
มันมี อ๋อนั่นนะว่าพ่อขอร้องครับ
ครับ คุณพ่อขอร้อง
ครับผมคุณพ่อขอร้องเลยครับ
โอ้โห คุณนี่หล่อเลือกได้เลยนะยิน
ครับผม
ดีที่คุณพ่อครับขอทีหนึ่งนะ
ครับผม
โอเคครับผมโอเคครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะฮะครับผมเชิญครับครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ต่อไปเป็นแขกรับเชิญคนที่สองนะฮะคุณชาโดนะฮะผมชาโดครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระราม8วาไรตี้นะครับผมคุณชาโดครับผมเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน ใครๆแต่คนใครหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะเป็นเกย์
อ้าว
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับคุณลองเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
คือว่าวันนั้นที่ว่าเห็นผมไปกับที่ว่ามีข่าวออกมา
ครับ
อ้ำอธิชาติ
อ้ำอภิชาติ
เห็นผม ครับเห็นผมคือเป็นรุ่นพี่ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันครับไปเล่นครับ
ครับ ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันนะครับผมแล้วทำไมต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะครับเหมือนรูปฟ้องนะครับ
เพิ่งกลับ คือ ชอบแบบโชว์กล้ามกันครับโชว์กล้ามครับ
เขาโชว์กล้ามกันโอ้โห
ครับ
อ้ำอภิชาติ
ก็เลย
นะฮะ
ครับ
ก็อย่างนี้ต้องมาเคลียร์กับพี่นัทเองแล้วกันครับนะฮะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เนี่ย
จะให้ผมฝากผลงานอะไรไหมครับ
ฝาก
ตามมาประเทศไทยสักทีครับ
ใช่ครับ